บทที่100มังกรปีศาจเงา ไอ้บ้าเอ๋ย ไม่น่าแปลกใจที่คุณไม่สามารถตายได้ คุณจึงพกขวดยาขนาดใหญ่ติดตัวไปด้วยเสมอ ตอนนี้ยาใกล้หมดขวดแล้ว ถึงตาฉันโต้กลับแล้วเจ้าขี้โกง เมื่อรู้ว่าเขากำลังจะชนะฟัตตี้จึงโจมตีชาโดว์ดราก้อนด้วยอาวุธของเขาในขณะที่เขาสาปแช่ง ในขณะนี้เจ้าอ้วนซึ่งเข้าสู่สถานะตื่นเต้นแล้ว นอกจากจะเผชิญกับทักษะสร้างความเสียหายรุนแรงอย่าง Dragon Breath เมื่อชาโดว์ดราก้อนโจมตีเขาไม่ได้หลบเลยและเลือกที่จะต่อสู้แบบตัวต่อตัว มังกรปีศาจไม่ใช่คนโง่แม้ว่ามันจะถูกพลังแห่งความมืดกัดกร่อนและกลายเป็นความรุนแรง แต่ความเป็นเหตุเป็นผลของมันก็ยังคงมีอยู่ มันเพิ่งได้ยินและเข้าใจคำพูดของลินชวงเมื่อรู้ว่าไพ่ตายของมันถูกเปิดออก มันจึงส่งเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวณจุดนั้น เดิมทีมันคิดว่าคนเหล่านี้เป็นเพียงนักผจญภัยธรรมดา ตราบใดที่มันใช้เวลามันสามารถทรมานพวกโง่เขลาเหล่านี้จนตายได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามมันไม่ได้คาดหวังว่าคะแนนสุขภาพ10 ล้านที่เก็บไว้ใน Shadow Dragon Crystal จะอยู่ได้ไม่เกิน 2-3 คน สิ่งนี้ทำให้รู้สึกขายหน้ามากราชาผู้สง่างามแห่งเผ่ามังกรถูกสังหารโดยมนุษย์ที่อ่อนแอเพียงไม่กี่คน นี่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ที่สุดสำหรับมัน อสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูง จากนั้น Shadow Dragon ก็เริ่มโจมตีลินชวงราวกับว่ามันบ้าไปแล้วถึงตายก็ขอตายด้วยคนไม่กี่คน เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีที่เป็นเป้าหมายของมังกรเงา หลินซวงก็ไม่แสดงความกลัวใดๆเขาเลือกที่จะต่อสู้กับ Shadow Dragon แบบตัวต่อตัว ไม่ต้องพูดถึงว่าเขามี LU แวนซึ่งเป็นสุดยอด healer ไร้อยู่กับเขา เพียงแค่ผลกระทบของเกราะหนักของโดมิเนเตอร์เกราะอกที่มีต่อเขาอาจทำให้ Shadow Dragon หมดแรงจนตายได้นอกจากนี้เขามี lifelink ของ LU แวนเขาไม่เชื่อว่าด้วยการปรับปรุงมากมาย เขาไม่สามารถฆ่ามังกรได้ จากนั้นลินชวงและ Shadow Dragon เริ่มการต่อสู้ครั้งใหม่อย่างไรก็ตาม Shadow Dragon ถูกกำหนดให้เป็นผู้แพ้ลินชวงไม่เพียงมีการสนับสนุนการฟื้นฟูสุขภาพที่ท้าทายสวรรค์แต่เขายังมีผู้ช่วยเหลือที่ทรงพลังอีก3คน นั่นหมายความว่า Shadow Dragon เป็นสัตว์ร้ายที่กำลังจะตายอยู่แล้ว เป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่มันจะตาย 15 นาทีหลังจากการต่อสู้ระหว่าง Shadow Dragon และลินชวงเริ่มขึ้นครึ่งชั่วโมงก่อนที่ชุดเวทมนต์ปลดผนึกจะเปิดใช้งาน ในที่สุดแถบพลังชีวิตของ Shadow Dragon ก็ลดลงต่ำกว่า 100,000 คะแนนภายใต้การปิดล้อมของลินชวงและอีก3คน นอกเหนือจากความรู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยแล้วลินชวงและสุขภาพและมานาของคนอื่นๆยังดีเหมือนเดิม 555 ทำไมคุณทำไม่ได้ ตอนนี้คุณไม่ดุร้ายไปหน่อยเหรอ คุณทำได้น่าประทับใจมาก ทำไมคุณเหี่ยวแห้งตอนนี้ รุนแรงและน่ากลัวต่อไป เมื่อมองดู HP ของ Shadow Dragon ที่ลดลงเหมือนหน้าผาเจ้าอ้วนก็โจมตีด้วยอาวุธของเขาอย่างมีความสุขในขณะที่เยาะเย้ยมันอย่างต่อเนื่อง เดิมที Shadow Dragon ยังคงคำรามต่อคำเยาะเย้ยของเจ้าอ้วน ตอนนี้เมื่อเผชิญกับคำเยาะเย้ยของเจ้าอ้วน มันก็ไม่มีแรงที่จะคำรามกลับอีกต่อไป ไม่คาดคิดว่าจะเจอพวกผิดปกติกลุ่มนี้ มันเป็นมังกรเจ้าเหนือหัวของสัตว์ร้ายในตำนานและตำนาน และเป็นสมาชิกของเผ่าพันธุ์ชั้นนำของทวีป มันไม่สามารถเอาชนะมนุษย์ไม่กี่คนในแง่ของการบริโภคได้ หากเรื่องนี้แพร่ออกไปไม่เพียงแต่จะถูกเยาะเย้ยโดยสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในทวีปเท่านั้น แต่ยังจะถูกนำออกจากเกาะมังกรและจัดการอย่างลับๆ เมื่อนึกถึงฉากนั้น Shadow Dragon ก็รู้สึกเย็นชาในใจทันทีมันไม่ต้องการที่จะเผชิญกับสถานการณ์นั้นเลย อย่างไรก็ตามมันได้กลายเป็นอาหารสำหรับมนุษย์เหล่านี้ไปแล้ว มันอยู่ไม่ไกลจากความตายมันคงไม่สามารถเห็นฉากนั้นได้ ด้วยความคิดนี้การต่อต้านของ Shadow Dragon จึงอ่อนแอลงเรื่อยๆ มันพร้อมที่จะยอมแพ้และยอมรับความตาย เมื่อเห็นมังกรเงาค่อยๆเลิกต่อต้านหลินซวงและคนอื่นๆรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากในทันที พวกเขาเห็นรุ่งอรุณแห่งชัยชนะและความเร็วในการโจมตีของพวกเขาก็เร็วกว่าเดิมถึง3เท่า อย่างไรก็ตามในขณะนี้ราวกับว่ามันสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง จู่ๆมังกรเงาก็ฟื้นตัวขึ้นและเปิดการโจมตีตอบโต้อย่างรุนแรงใส่ลินชวงและคนอื่นๆ ลินชวงและฟัตตี้ซึ่งแต่เดิมโจมตีชาโดว์ดราก้อนอย่างใกล้ชิดไม่ทันตั้งตัวและกระเด็นออกไปไม่กี่เมตรด้วยกรงเล็บของมัน บนท้องฟ้ามูเชยยี่และชูเฟง รู้สึกโกรธทันทีเมื่อพวกเขาเห็นลินชวงและฟัตตี้สูญเสียพลังชีวิตมากกว่าครึ่งหนึ่งให้กับกรงเล็บของชาโดว์ดราก้อนพวกเขาเริ่มเปิดใช้งาน ultimate และโจมตีร่างของชาโดว์ดราก้อน ในขณะนี้ชาโดว์ดราก้อนไม่มีอารมณ์ที่จะรบกวนเธออีกต่อไป มันต้องการหนีจากสนามรบและทำสิ่งที่สำคัญกับมัน ดังนั้นเมื่อเผชิญกับมูเชยยี่และการโจมตีของคนอื่นๆ มังกรเงาจึงโต้กลับอย่างไม่เป็นทางการเพียงไม่กี่ครั้งก่อนที่จะกระพือปีกเพื่อหลบหนี อย่างไรก็ตามขณะที่แขนขาของมันลอยขึ้นจากพื้น จู่ๆมันก็รู้สึกว่ามีบางอย่างตกลงมาบนหัวของมัน ก่อนที่มันจะหันไปดูก็มีเสียงของบางอย่างถูกตัดออก คลื่นความเจ็บปวดอย่างรุนแรงมาจากเขาทั้งสองที่อยู่เหนือหัวของมัน ชาโดว์ดราก้อนไม่จำเป็นต้องคิดก็รู้ว่ามนุษย์ได้ตัดเขามังกรของมันแล้ว ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงแผ่ซ่านไปทั่วร่างของชาโดว์เดมอนดราก้อนทำให้ร่างของมันซึ่งเพิ่งลุกจากพื้นล้มลงกับพื้น เราต้องรู้ว่าเขามังกรเป็นส่วนสำคัญที่สุดของเผ่ามังกรนอกเหนือจากมาตราส่วนย้อนกลับ ความเจ็บปวดจากเขาที่หักทำให้ชาโดว์ดราก้อนสูญเสียความสามารถในการต้านทานในทันที มันนอนอยู่บนพื้นกระตุกทั้งตัวและแสดงสีหน้าดุร้ายมาก เมื่อเห็นว่ามังกรเงาไม่มีกำลังที่จะต่อต้านอีกต่อไป หลินซวงและคนอื่นๆ จึงไม่ลังเลเลยและโจมตีต่อไป ลินชวงและใบหน้าของคนอื่นๆ เต็มไปด้วยความตื่นเต้นขณะที่พวกเขามองไปที่จุดสุขภาพที่ดิ่งลง การเคลื่อนไหวของพวกเขาอดไม่ได้ที่จะเร็วขึ้น ในขณะนี้ชาโดว์ดราก้อนไม่กลัวความตายมันต้องการที่จะหลบหนีอย่างไรก็ตามหลังจากที่ลินชวงและคนอื่นๆหักเขามังกรแล้วชาโดว์ดราก้อนก็ไม่มีแรงที่จะหลบหนีมันทำได้เพียงแค่ปล่อยให้พวกเขาทั้งสี่เอาชนะมัน เมื่อความรู้สึกในใจแข็งแกร่งขึ้น ความคิดของชาโดว์ดราก้อนก็ค่อยๆมั่นคงขึ้นมันตัดสินใจที่จะทำให้ลินชวงและคนอื่นๆหวาดกลัวด้วยการทำลายตัวเองจากนั้นจึงฉวยโอกาสหลบหนี ลินชวงและคนอื่นๆที่กำลังโจมตีอย่างมีความสุขต่างตกตะลึงเมื่อเห็นดาร์กเดมอนดราก้อนเริ่มเปล่งแสงสีแดงเข้มอันน่าสะพรึงกลัว พวกเขาคิดว่ามันต้องใช้การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ พวกเขารีบหยุดการโจมตีและหนีไปด้านข้าง อย่างไรก็ตามไม่นานหลังจากที่เขาหนีไปหลินซวงก็ตระหนักได้ทันทีว่าจะเป็นอย่างไรถ้ามังกรเงาต้องการใช้อุบายแบบเดียวกันและหลบหนีเหมือนกับอสรพิษทะยานทมิฬ มู่เสวี่ยออี้พาเจ้าอ้วนไปห่างๆ ฉันเกรงว่าชาโดว์ดราก้อนจะใช้การเคลื่อนไหวของ Dark Soaring Serpent เพื่อหลบหนี HP ของฉันฟื้นตัวอย่างรวดเร็วควบคู่ไปกับการรับประกัน lifelink ของ LU แวนฉันจะกลับไปดู โดยไม่รอให้มูเชยยี่และคนอื่นๆพูดอะไรเขารีบวิ่งไปหาชาโดว์ดราก้อนที่กำลังเปล่งความร้อนที่แผดเผาและแสงพราวสีแดงเข้ม ในเวลาเดียวกันชาโดว์ดราก้อนได้นำชาโดว์ดราก้อนคริสตัลในร่างกายออกไปแล้วและทำให้ดูเหมือนว่ามันทำลายตัวเองได้ มันกางปีกออกและอดทนต่อความเจ็บปวดจากเขาที่หักของมัน ต้องการที่จะหนีไปอย่างเงียบๆ อย่างไรก็ตามไม่เคยคาดคิดว่าการเคลื่อนไหวของมันจะถูกใช้โดย Dark Soaring Serpent แล้วหลินซวงและคนอื่นๆระวังตัวอยู่แล้วขณะที่มันกำลังจะบินขึ้นหลินซวงก็ฝ่าแสงที่พร่างพราวและเข้าสู่บริเวณแกนกลาง เขาเห็นเงามังกรที่กำลังจะหลบหนี บ้าจริงคุณเตรียมที่จะใช้กลอุบายแบบเดียวกับอสรพิษทะยานทมิฬ เจ้าคิดว่าพวกเราสองสามคนโง่จริงๆหรือ หลังจากที่ลินชวงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวเขาก็โจมตีชาโดว์ดราก้อนอย่างบ้าคลั่ง เมื่อได้ยินเสียงคำรามของลินชวงมูเชยยี่และคนอื่นๆก็ทะลุผ่านแสงที่ส่องประกายและเข้าสู่พื้นที่แกนกลางทันที หลังจากมองไปที่ชาโดว์ดราก้อนคริสตัลที่ส่องแสงด้วยสีหน้ามืดมนพวกเขาก็เริ่มโจมตีชาโดว์ดราก้อนอย่างบ้าคลั่ง บทที่ 101 เกราะหนักของโดมิเนเตอร์ เสื้อคลุม บ้าไปแล้วเจ้าเหนือหัวของ Forest of Arcane ของคุณมีสมองเหมือนกันหรือเปล่า ทุกท่านกำลังใช้เทคนิคการส่องเปลือกจักจั่นสีทอง มึงคิดว่าเราหลอกง่ายหรือมึงคิดว่ากูเก่ง งูทะยานทมิฬใช้ท่านี้หลอกให้เราหนี เราอายมากแล้วแต่คุณก็ยังใช้ท่านี้คิดว่าเราตาบอดจริงหรือ ขณะที่คนอ้วนผลัดกันโจมตีหลินซวงและอีก3คนรู้สึกอับอายกับการกระทำของมังกรเงา การโจมตีของพวกเขาหนักขึ้นเรื่อยๆและความเร็วในการโจมตีก็เพิ่มขึ้น พวกเขาหวังว่าจะสามารถทำลายชาโดว์ดราก้อน ได้ในการโจมตีครั้งเดียวและลบความทรงจำอันอัปยศอดสูนี้ ภายใต้การปิดล้อมอย่างเกรี้ยวกราดของพวกเขาทั้ง 5 HP ที่เหลืออยู่ของ Shadow Dragon 100,000 ยังไม่เพียงพอภายในเวลาไม่ถึงนาทีภายใต้การปิดล้อมของพวกมันทั้ง 5 มันลดลงต่ำกว่า 10,000 คะแนน ฉันวิ่งด้วยเหตุผล ข้ารู้สึกว่าข้า เมื่อมังกรเงาถูกพวกมันไม่กี่ตัวทุบตี มันเริ่มอธิบายเหตุผลของการหลบหนีของมัน อย่างไรก็ตามทั้ง 5 คนถูกบดบังด้วยความโกรธและไม่ต้องการฟังคำอธิบายของมันเลย ขณะที่มันอ้าปากพูดภาษากลางของทวีป 2-3 คำ มันก็ถูกโฟกัสโดยมูเชอยี่และชูเฟงและทำลายสุขภาพส่วนสุดท้ายของมัน คำพูดที่ Shadow Dragon พูดยังไม่ทันจบก็ติดอยู่ในลำคอ เมื่อชีวิตของมันหมดลงมันกลายเป็นความลับที่มีแต่มันเท่านั้นที่รู้ ดวงตาของ Shadow Dragon เบิกกว้างด้วยความไม่เต็มใจและเสียใจ แท่งพลังชีวิตของมันหมดลงแล้วและในที่สุดมันก็ถูกกระแทกลงกับพื้นโดยพวกมันไม่กี่ตัว ความมีเหตุผลของพวกเขายังครองตำแหน่งสูงอีกครั้ง ช่างโชคร้ายเหลือเกินมอนสเตอร์ป่าที่มีชีวิตทุกตัวคิดว่าการหลบหนีเป็นการหลอกลวงทุกคนงั้นหรือ ในบรรดาเจ้าเหนือหัว3คนที่เราต้องการฆ่า มี2คนที่บ้าระห่ำต้องการหลบหนี นี่เราดูโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ พวกคุณทุกคนถือว่าพวกเราเป็นคนโง่เขลา ไม่เพียงแต่คุณใช้การเคลื่อนไหวแบบเดียวกันเท่านั้น แต่เครื่องมือที่คุณใช้ก็มีผลเช่นเดียวกัน คุณไม่มีความละอายเลยจริงๆ ถ้านายเปลี่ยนไปใช้วิธีอื่นเพื่อหนี พวกเราคงไม่มีทางค้นพบมันเร็วขนาดนี้ เจ้าสมควรที่จะโชคร้ายและตายด้วยน้ำมือของพวกเรา หลังจากที่สติกลับคืนมาเจ้าอ้วนก็ยังรู้สึกโกรธขณะที่เขาเฆี่ยนศพของ Shadow Dragon เขายังคงพึมพำกับตัวเองเพื่อระบายความคับข้องใจ ท้ายที่สุดใครขอให้มังกรเงาและอสรพิษทะยานทมิฬหนีไปด้วยวิธีเดียวกัน หลินซวงและคนอื่นๆที่ถูกอสรพิษทะยานทมิฬหลอกในลักษณะเดียวกัน ผิดหวังและขายหน้ามาก Shadow Dragon กล้าที่จะคัดลอกวิธีการของ Dark Soaring Serpent และโกหกพวกเขาอีกครั้งนี่ไม่ใช่การมองหาความตายเพียงอย่างเดียวหรือ อย่างที่เจ้าอ้วนพูดถ้า Shadow Dragon เปลี่ยนวิธีการหลบหนีมันก็อาจจะหนีไปแล้วแต่ก็เลือกวิธีนี้ทั้งหมดนี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นความประสงค์ของสวรรค์ ความประสงค์ของสวรรค์ต้องการให้ Shadow Dragon ตายที่นี่ หลังจากที่แอลยูแวนสงบลงความโกรธที่ Shadow Dragon ปลุกเร้าเหตุผลของเธอก็กลับมาอยู่ในระดับสูงอีกครั้ง เมื่อนึกถึงการต่อสู้เมื่อกี้เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ หลังจากขมวดคิ้วอยู่ครู่หนึ่งจู่ๆเธอก็ถามคำถาม มีใครได้ยินอะไรไหม คำถามแบบสุ่มของแอลยูแวนทำให้ลินชวงและคนอื่นๆตะลึงพวกเขาไม่รู้ว่าเสียงที่ลู่ว่านพูดถึงคืออะไร ลู่ว่านคุณได้ยินอะไรไหม เมื่อเผชิญหน้ากับคำถามของลินชวงหลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งเธอตอบอย่างลังเลว่าตอนที่ฉันโจมตี Shadow Dragon เมื่อกี้ฉันคิดว่าฉันได้ยินมันพูดอะไรบางอย่างในภาษากลางของทวีปฉันโกรธเกินกว่าจะฟังที่มันพูดได้ยินไหม หลังจากที่แอลยูแวนพูดจบลินชวงและอีกสองคนก็ดูครุ่นคิดพวกเขาได้ยินว่า Shadow Dragon พูดอะไรบางอย่างที่เกือบจะตายแต่เนื่องจากตอนนี้พวกเขาทั้งหมดโกรธและต้องการฆ่ามันอย่างรวดเร็วพวกเขาจึงเพิกเฉย ขณะที่ทั้งสี่คนกำลังคิดในที่สุดเจ้าอ้วนก็ระบายความโกรธในใจออกมาเขาหยิบอุปกรณ์ที่ตกหล่นและกลับไปที่ด้านข้างของพวกเขา คุณคิดอะไรอยู่ นี่คือบอสระดับสีแดงตัวแรกที่ถูกฆ่าในกลอรี่ทำไมพวกคุณมายืนที่นี่แทนที่จะไปหยิบอุปกรณ์ล่ะ เจ้าอ้วนเจ้าได้ยินสิ่งที่มังกรเงาพูดในตอนท้ายหรือไม่ หลังจากที่เห็นเจ้าอ้วนวิ่งหนีไป หลินซงบอกเจ้าอ้วนว่าทุกคนกำลังคิดอะไรอยู่ อย่างไรก็ตามเจ้าอ้วนไม่ได้สนใจคำถามนี้เลย เขาบอกทุกคนโดยตรงว่าอย่าคิดถึงคำถามที่น่าเบื่อเช่นนี้ พวกคุณเป็นอะไรหรือเปล่าหรือว่าสมองของคุณลัดวงจร มันเป็นเพียงสัตว์ประหลาดป่าใครจะสนว่าสุดท้ายแล้วจะพูดยังไง ให้ฉันบอกคุณว่า Shadow Dragon ทิ้งอุปกรณ์ระดับสีแดง3ชิ้น ถ้าเธอไม่มาดูฉันจะเอาไปทั้งหมด เมื่อได้ยินคนอ้วนพูดว่า Shadow Dragon ทำอุปกรณ์ระดับ Red หล่นไป3ชิ้นพวกเขาไม่กี่คนก็โยนคำถามในใจกลับเข้าไปในความคิดทันที หลังจากที่ LU แวนตั้งคำถามและทำให้พวกเขานิ่งงัน พวกเขาจึงนึกถึงสิ่งที่ Shadow Dragon พูดเมื่อมันใกล้จะตาย อย่างไรก็ตามสามารถใช้เป็นหัวข้อสำหรับการสนทนาทั่วไปเท่านั้น ตอนนี้มีประโยชน์มากมาย ใครจะสนใจว่าสัตว์ประหลาดป่าพูดอะไรในตอนท้าย เจ้าอ้วนอย่าแม้แต่จะคิดเรื่องนี้รีบหยิบอุปกรณ์ออกมาหากคุณเก็บไว้กินคนเดียวไม่ต้องพูดถึงค่าอาหาร1เดือน คุณจะต้องจ่ายค่าอาหารเย็นเมื่อคุณออฟไลน์ในภายหลัง คุณเชื่อฉันไหม สีหน้าของเจ้าอ้วนดูโอ้อวดทันทีในขณะที่เขาหยิบอุปกรณ์สีแดง3ชิ้นออกมาด้วยความกลัว พี่ทรงฉันคิดผิด กรุณาอย่า ฉันหวังว่าคุณจะช่วยฉันในเดือนนี้ ถ้าให้ฉันเป็นคนจ่ายไม่ต้องพูดถึงเดือนนี้เดือนหน้าฉันจะต้องกินบะหมี่ต้มธรรมดากับซาลาเปา เกราะหนักของโดมิเนเตอร์ เสื้อคลุม ความต้องการระดับ 30 คุณภาพ สีแดง สุขภาพ 20,000 โจมตี 5,000 พลังป้องกัน 15,000 ความว่องไว 6,000 คุณสมบัติเพิ่มเติม สะท้อน 30% ของความเสียหายไปยังผู้โจมตีบล็อก 20% ของความเสียหายจากการโจมตีเมื่ออุปกรณ์ของชุดเกราะหนักของโดมิเนเตอร์เพิ่มขึ้นเอฟเฟกต์การดีดกลับและการบล็อกก็เพิ่มขึ้น สามารถสะท้อนได้ถึง 60% และป้องกันความเสียหายได้ 60% ในขั้นตอนนี้สามารถป้องกันได้ 25% และสะท้อนความเสียหายได้ 35% บทนำ เสื้อคลุมของขุนนางโบราณทุกครั้งที่เขาไปที่สนามรบเสื้อคลุมจะต้องย้อมเป็นสีแดงด้วยเลือด เดิมทีมันเป็นเสื้อคลุมสีขาวแต่หลังจากอาบไปด้วยเลือดของเผ่าพันธุ์มากมาย มันก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม แผนที่สมบัติ ความต้องการระดับ 20 คุณภาพ สีแดง พลังป้องกัน 20,000 คุณสมบัติใกล้เคียง ทำลายไม่ได้ก่อนที่จะพบสมบัติไม่มีวิธีใดที่สามารถทำลายแผนที่สมบัติได้ บทนำ ตำแหน่งสมบัติของ Shadow Dragon มันมีความมั่งคั่งไม่รู้จบและสมบัติที่ไม่รู้จัก บทที่ 102 ทหารม้าสงครามเลือดมังกร ผู้แปล การแปลเฮนยี บรรณาธิการ เฮนยี Translation คำสั่งพิเศษทหารม้าสงครามเลือดมังกร ความต้องการระดับ 30 คุณภาพ สีแดง ป้องกัน Attribute เพิ่มเติม การแปลงร่างหลังจากที่ผู้เล่นเชี่ยวชาญในการเป็น Dragon Blood War Cavalry แล้วจะสามารถแปลงร่างเป็นชุดเกราะและอาวุธเฉพาะของผู้เล่นได้ มันยังสามารถกินเลือดกระดูกเกล็ดและแม้แต่การเจริญเติบโตของวิญญาณของสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่ผู้เล่นฆ่าได้ บทนำ อัศวินผู้ทรงพลังจากสมัยโบราณหลังจากผู้สังหารมังกรอาบเลือดมังกร เนื่องจากคุณภาพของเลือดมังกรความแข็งแกร่งของอาชีพของเขาก็จะเปลี่ยนไปเช่นกัน ความแข็งแกร่งและศักยภาพของมืออาชีพไม่ได้รับการแก้ไข ขณะที่ผู้เล่นยังคงฆ่ามังกรและอาบเลือด ศักยภาพในอาชีพของพวกเขาจะค่อยๆเพิ่มขึ้น อัศวินที่อาบด้วยเลือดมังกรโจมตีสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมาตลอดชีวิต หลังจากอาบเลือดในตำนานของ Divine Dragon Divine Dragon พวกเขาอาจกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เหนือโลก ผู้ประเมินมืออาชีพในสมัยโบราณ ออสการ์ มอเร เมื่อมองไปที่ไอเทมระดับสีแดงทั้ง 3 ชิ้นที่ดรอปโดย Shadow Dragon ลินชวงและฟัตตี้รู้สึกตื่นเต้นมากที่สุด เจ้าอ้วนรู้สึกตื่นเต้นเพราะเห็นได้ชัดว่าอาชีพ Dragon Blood War Cavalry ได้เตรียมไว้สำหรับเขาแล้วในบรรดาพวกเขาทั้งห้านอกจากเขาและชูเฟิงแล้วพวกเขาทั้งหมดมีอาชีพที่ซ่อนอยู่ชูเฟิงเป็นพ่อมดแล้วทหารม้าสงครามเลือดมังกรจะเป็นของใครได้อีกในทางกลับกันหลินซงรู้สึกตื่นเต้นมากเขาสามารถทิ้งเสื้อคลุมเกราะหนักของโดมิเนเตอร์ไว้ที่นี่ได้เขารู้ว่ามันยากแค่ไหนที่จะทิ้งเสื้อคลุมนี้ เจ้าของชุดเกราะหนักของโดมิเนเตอร์ก่อนเกิดใหม่รู้เพียงว่าเสื้อคลุมสามารถทิ้งได้โดยการสังหารมังกรหลังจากรวบรวมส่วนอื่นๆแล้วเท่านั้นดังนั้นเขาจึงใช้เงินจำนวนมากเพื่อรวบรวมผู้เล่น1 ล้านคนและสังหารมังกรหลายสิบตัวกว่าจะดรปจากมังกรใช้เวลากว่าครึ่งปี ในระหว่างที่ปลดเสื้อคลุมออกคนคนนั้นอาจกล่าวได้ว่าใช้ทรัพย์สมบัติไปเกือบหมดแล้วในเวลาเดียวกันเพราะเขามักจะฆ่ามังกรเขาจึงถูกไล่ล่าโดยผู้เชี่ยวชาญของเกาะมังกรอย่างต่อเนื่อง ถ้าไม่ใช่เพราะเสื้อคลุมที่หลุดออกไปในวินาทีสุดท้ายและสังหารผู้ไล่ตามเกาะมังกรเขาคงไม่สามารถกลับมาได้อีก มูเชยยี่ ชูเฟง แอลยูแวนคุณได้เห็นอุปกรณ์ระดับสีแดงที่ดรปในครั้งนี้ ฉันมีหนึ่งในชิ้นส่วนของชุดเกราะหนักของโดมิเนเตอร์ดังนั้นมันจะเป็นของฉันอย่างแน่นอน มีเพียงเจ้าอ้วนเท่านั้นที่สามารถใช้อาชีพของทหารม้าสงครามเลือดมังกรได้ ดังนั้นเราจึงต้องมอบให้เขาเท่านั้น อย่างไรก็ตามเนื่องจากพวกเราสองคนได้เอาสองสิ่งนี้ไป แผนที่ขุมทรัพย์จึงเป็นของคุณ3คน ไม่ว่าจะค้นพบสมบัติอะไรคุณทั้ง3คนสามารถแจกจ่ายได้อย่างอิสระ ข้ากับอ้วนจะไม่ยุ่งเกี่ยวแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นหากคุณรู้สึกว่ามูลค่าของสมบัติของ Shadow Dragon นั้นแตกต่างกันหลังจากที่ได้รับมันมา ฉันกับฟัตตี้จะชดเชยให้คุณและยังช่วยคุณดรปอุปกรณ์ระดับเรดที่เหมาะกับอาชีพของคุณด้วยคุณคิดอย่างไร มูเชยยี่และอีกสองคนไม่คัดค้านคำแนะนำของลินชวงทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาท้ายที่สุดเขาเป็นคนที่นำพวกมันเข้ามา อุปกรณ์บนพวกมันล้วนสร้างขึ้นจากโชคของลินชวง ดังนั้นพวกเขาทั้งสามจึงไม่คัดค้านการกระจายของลินชวงแม้ว่าอีกฝ่ายจะต้องการสมบัติของ Shadow Dragon แต่ทั้งสามคนก็จะมอบมันด้วยมือทั้งสองข้าง เมื่อเห็นว่ามูเชยยี่และอีกสองคนไม่คัดค้านลินชวงจึงหยิบของทั้งสามชิ้นขึ้นมาและส่งแผนที่สมบัติให้พวกเขา จากนั้นเขาก็โยนโทเค็นการเปลี่ยนอาชีพของทหารม้าสงครามเลือดมังกรให้กับคนอ้วน บทที่103โคตรหวังคำตอบของลินชวงทำให้เรื่องนี้เข้าสู่ทางตันอีกครั้ง เวลาผ่านไปนาทีต่อนาทีเหลือเวลาไม่ถึง5นาทีก่อนที่ชุดเวทมนต์ที่ปลดผนึกจะเปิดใช้งาน เมื่อ5นาทีผ่านไปและเปิดใช้แผงเวทมนต์ปลดผนึกลินชวงและภารกิจของคนอื่นๆก็จะล้มเหลว ในขณะที่ทุกคนหมดปัญญาและวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆจู่ๆหลู่ว่านก็นึกถึงปัญหาขึ้นมาหลินซงบอกว่าเขาไม่มีเราเพิ่งฆ่าสัตว์ประหลาดแห่งความมืดจำนวนมากและบอสมากกว่า10ตัวดูเหมือนเราจะไม่มีเวลาตรวจสอบอุปกรณ์ที่พวกเขาทำตกบางทีหนึ่งในนั้นอาจเป็นอุปกรณ์ที่มีฟังก์ชันเดียวกับดวงตาแห่งการเปิดเผยของลินชวง คำพูดของแอลยูแวนทำให้มูเชอยี่และชูเฟงตกตะลึงทันทีจากนั้นพวกเขาก็ดีใจราวกับว่าได้คว้าฟางช่วยชีวิต เชอยี่ ชูเฟง แอลยูแวนค้นหากระเป๋าเป้ของคุณอย่างรวดเร็ว มีเครื่องมืออะไรที่คล้ายกับ Eye of Revelation ที่ฉันเพิ่งใช้ไหม โดยไม่จำเป็นต้องให้ลินชวงพูดอะไรมูเชอยี่และอีกสองคนก็เริ่มคุยกระเป๋าเป้อย่างบ้าคลั่งหลังจากคำถามของแอลยูแวนหลินซวงมองดูพวกเขาทั้งสามอย่างมีความหวัง หวังว่าพวกเขาจะพบสิ่งที่คล้ายกับดวงตาแห่งการเปิดเผย เมื่อเวลาผ่านไปความหวังในดวงตาของลินชวงค่อยๆสลายไปไม่มีอะไรในเป้ของแอลยูแวนหรือเป้ของชูเฟงดังนั้นพวกเขาทั้งสามจึงมุ่งความสนใจไปที่มูเชอยี่ มูเชอยี่ที่ถูกทั้งสามคนเฝ้าดูรู้สึกกดดันทวีคูณเธออ่านทีละหน้าเธอหวังว่าจะพบอุปกรณ์ที่มีผลคล้ายกับดวงตาแห่งการเปิดเผย อย่างไรก็ตามความจริงไม่ได้เป็นไปตามที่เธอต้องการ เธอรู้ว่าเมื่อเธอพลิกไปที่หน้าสุดท้าย เธอไม่พบเครื่องมือที่คล้ายกับดวงตาแห่งการเปิดเผย ความหวังสุดท้ายของพวกเขาพังทลายลง และพวกเขาทั้งหมดก็ยืนหยัดอยู่กับพื้นด้วยสีหน้าซีดเซียว หลินซงทรุดตัวลงกับพื้นโดยไม่ยอมแพ้และทุบมือของเขาอย่างบ้าคลั่งกับพื้น เพียงขั้นตอนเดียวขั้นตอนสุดท้ายเพียงขั้นตอนเดียว ไอ้ระบบบ้าแกกำลังเล่นงานเราอยู่เหรอ เมื่อมองไปที่ลินชวงที่ขุ่นเคืองและโกรธมูเชยยี่และอีกสองคนมีสีหน้าเศร้าหมองพวกเขารู้ว่ารางวัลสุดท้ายสำหรับภารกิจนี้มีความสำคัญต่อลินชวงเพียงใด ตอนนี้เขาเหลืออีกเพียงก้าวเดียวก็จะเสร็จสิ้นภารกิจ เขาถูกขัดขวางด้วยปัญหาที่แก้ไม่ตกความรู้สึกที่ให้ลินชวงเห็นความหวังแต่ไม่ได้ให้ความหวังทำให้เขาสิ้นหวัง เช่นเดียวกับที่ทุกคนไม่รู้ว่าจะเกลี้ยกล่อมหลินซวงได้อย่างไร เจ้าอ้วนซึ่งสวมชุดเกราะสีดำและสีแดงรูปมังกรและถือหอกมังกรที่มีอำนาจเหนือกว่าเดินไปที่ด้านข้างของทุกคน เมื่อมองไปที่ใบหน้าที่เศร้าหมองของทุกคน ใบหน้าของเจ้าอ้วนก็เต็มไปด้วยความสับสน เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาตอนที่เขาไม่อยู่ เป็นอะไรไปพวกคุณ พวกคุณทุกคนหน้าบึ้งเหมือนมะเขือม่วงแช่แข็ง เมื่อได้ยินคำถามของเจ้าอ้วนหลู่ว่านรีบดึงเขาออกไปเพื่อไม่ให้รบกวนหลินซวง ตอนแรกทุกอย่างปกติดี แต่เนื่องจากชุดเวทมนต์ปกป้อง Arcane Magic Book และมันยากเกินไปที่จะสัมผัสกับชุดเวทมนต์ พวกเราไม่กี่คนไม่สามารถยกเลิกมันได้ ดังนั้นลินชวงกำลังจะพังทลายหากท่านมีวิธีจงรีบเกลี้ยกล่อมเขา เมื่อคนอ้วนได้ยินคำอธิบายของ LU แวนด้วยเสียงต่ำใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความสับสนทันที มันไม่ใช่แค่ array เวทมนต์เหรอ ทำไมเราไม่สามารถเปิดได้เป็นไปได้ไหมว่ามีกลไกทำลายตัวเองที่จะทำลายตัวเองเมื่อถูกโจมตี เมื่อเผชิญกับความสับสนของคนอ้วน LU แวนบอกวิธีแก้ปัญหา Five Element Shield ให้เขาทันที ไม่ใช่ว่าวงเวทมีกลไกทำลายตัวเอง แต่เป็นคุณสมบัติพิเศษของวงเวทนี้ มีความสามารถในการดูดซับองค์ประกอบรอบข้างทั้งหมด เมื่อเราไม่สามารถสร้างความเสียหายได้นับล้านด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว array เวทมนต์จะฟื้นฟู HP ดั้งเดิมของมันอย่างรวดเร็ว เมื่อได้ยินเช่นนี้เจ้าอ้วนก็มองไปที่ลู่ว่านด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้น นี่คือการโกงร่วมเพศ ในบรรดาพวกเรา5คนลินชวงมีการโจมตีที่สูงที่สุดน่าประทับใจมากอยู่แล้วที่ skill โจมตีเป้าหมายเดี่ยวของเขาสามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่า 20,000 คะแนนคุณกำลังบอกฉันว่าฉันต้องสร้างความเสียหายนับล้านในการโจมตีครั้งเดียวเพื่อสัมผัสกับ array เวทมนต์นี่มันโกงชัดๆ LU แวนพูดอย่างช่วยไม่ได้กับคำอุทานของคนอ้วนอย่างแท้จริง นอกเหนือจากการสร้างความเสียหายนับล้านด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว สิ่งเดียวที่เหลือในการเลิกทำ Magic Array นี้คือใช้เครื่องมือต่างๆ เช่นการสืบสวนและการวิเคราะห์เพื่อป้อนองค์ประกอบที่ถูกต้องลงในลำดับการสัมผัสกับ Magic Array แต่เราค้นหากระเป๋าเป้สะพายหลังของเราและไม่พบเครื่องมือใดๆที่จะวิเคราะห์และตรวจสอบคุณสมบัติ หลังจากได้ยินคำอธิบายของ LU แวนเจ้าอ้วนก็ตกตะลึงไป 2-3 วินาที เขาหยิบลูกปัดกลมที่ดูเหมือนลูกแก้วที่มีกระแสน้ำวนดวงดาวฝังอยู่ในนั้น ดวงตาแห่งการเปิดเผย ตาซ้าย ความต้องการระดับ 25 เกรดส้ม พลังชีวิต 10,000 พลังป้องกัน 2,000 คุณสมบัติเพิ่มเติม สามารถมองเห็นคุณสมบัติจุดอ่อนและความสามารถของสิ่งมีชีวิตที่มีเลเวลสูงกว่ามันไม่เกิน 20 เกริ่นนำ สุดยอดงานของนักเล่นแร่แปรธาตุโบราณ สมบัติที่ใช้ครั้งเดียวซึ่งจำลองมาจากดวงตาของเทพเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพในตำนานและตำนาน ในตำนานและตำนานตาซ้ายของเทพเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพมีความสามารถในการมองเห็นเวทมนต์และทำลายมันได้ ดังนั้นนักเล่นแร่แปรธาตุโบราณจึงได้ค้นหาวัสดุนับพันและปรับปรุงมัน นี่เหรอ หลังจากที่เจ้าห้วนดึงดวงตาแห่งการเปิดเผย ตาซ้าย ออกมาคนทั้งสี่ที่อยู่ตรงนั้นก็ตกตะลึงทันที พวกเขามองดูดวงตาแห่งการเปิดเผย ตาซ้าย ในมือของคนอ้วนด้วยความไม่เชื่อ พวกเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าสิ่งที่พวกเขาไม่พบหลังจากการค้นหานั้นอยู่ในมือของเจ้าอ้วน การเคลื่อนไหวของเจ้าอ้วนทำให้ลินชวงซึ่งสิ้นหวังอยู่แล้วมีความหวังอย่างไม่มีสิ้นสุด หลังจากเงียบไป2-3วินาทีลินชวงคว้าดวงตาแห่งการเปิดเผย ตาซ้ายจากมือคนอ้วนด้วยสีหน้าดีใจและเริ่มตรวจสอบ Fire Element Shield โล่5ธาตุความต้องการระดับ 30 พลังป้องกัน 1 ล้าน Attribute เพิ่มเติม Fire Element Rotation ทำลายไม่ได้มันดูดซับองค์ประกอบทางธรรมชาติของโลกและรักษาการทำงานของ Fire Element Shield พลังงานของโลกไม่แน่นอนตราบใดที่มันไม่ถูกทำลายในการโจมตีครั้งเดียว มันก็สามารถฟื้นคืนสู่สภาพเดิมได้อย่างรวดเร็ว บทนำ ชุดเวทมนต์ที่จำเป็นสำหรับพ่อมดในการสร้างหอคอยเวทมนต์ในสมัยโบราณ สามารถทำลายได้โดยทำตามลำดับที่ถูกต้องขององค์ประกอบที่ผสมเข้าไปเท่านั้น มิฉะนั้นการโจมตีทั้งหมดจะไร้ประโยชน์และทำได้เพียงเพิ่มพลังงานสำรองใน Fire Element Shield เท่านั้นกำหนดเป้าหมาย Fire Element Shield เริ่มวิเคราะห์วิธีการถอดรหัส เป้าหมายโล่5ธาตุการวิเคราะห์เริ่มต้นขึ้น การวิเคราะห์เสร็จสิ้นวิธีทำลายโล่5ธาตุสายฟ้าลมแสงทองและน้ำแข็งสามารถแตกได้หลังจากฉีดธาตุเข้าไปในด้านบนของโล่ตามลำดับนี้ หลังจากเสร็จสิ้นการวิเคราะห์ลินชวงขว้าง Eye of Revelation ตาซ้ายที่เริ่มกลายเป็นทรายลงบนพื้นและคำรามใส่ชูเฟง LU และมูเชยยี่ เชยยี่ LU และชูเฟงวิธีการทำลาย Fire Element Shield ฟ้าร้องลมแสงทองและน้ำแข็งเร็วเข้าไม่มีเวลาแล้วฉีดไปที่ด้านบนของ Fire Element Shield ตามลำดับนี้ บทที่ 104 ภารกิจเสร็จสิ้น โดยไม่จำเป็นต้องให้ลินชวงพูดอะไรหลังจากที่เขาอธิบายคำสั่งแล้ว LU และอีก2คนก็บินขึ้นไปแล้วที่ด้านบนสุดของ Fire Element Shield พวกเขาเริ่มฉีดธาตุเข้าไปตามลำดับที่เขากล่าว ภายใต้สายตากังวลและตื่นเต้นของลินชวงธาตุต่างๆเริ่มฉีดเข้าไปในยอดของ Fire Element Shield หลังจากที่ทั้ง3ฉีดธาตุตามลำดับโล่ธาตุทั้ง5ก็สั่นและเริ่มค่อยๆ สลายไปราวกับแสงอาทิตย์ที่กลายเป็นหิมะขณะที่เกราะป้องกันธาตุทั้ง5กำลังจะแตกสลาย ก็ถึงเวลาเปิดใช้อาเรเวทมนต์ที่ปลดผนึกหนังสือเวทมนต์อาเคนที่อยู่ตรงกลางของชุดเวทมนต์ที่ปลดผนึกเริ่มรวบรวมองค์ประกอบโดยรอบและเตรียมพร้อมที่จะเปิดใช้งาน เมื่อเห็นเช่นนี้หลินซวงก็คลั่งไคล้ทันทีโดยไม่คำนึงถึงชุดเวทมนต์ที่กำลังรวบรวมพลังงานอย่างเมามัน เขารีบตรงไปยังชุดเวทมนต์ที่กำลังรวบรวมพลังงานด้วยความเร็วที่ยากจะจับด้วยตาเปล่า จากนั้นภายใต้การจ้องมองที่ประหลาดใจของพวกเขาทั้งสี่ เขาบินและกอดหนังสือเวทมนต์อาเคนและกลิ้งออกจากระยะของชุดเวทมนต์ อาเรเวทมนต์ที่สูญเสีย Arcane Magic Book ไม่ได้สลายไปในทันทีองค์ประกอบที่รวบรวมอยู่ตลอดเวลาสูญเสียการปราบปรามและการไกล่เกลี่ยของ Arcane Magic Book มันปะทะกันอย่างต่อเนื่องพร้อมกับเปล่งออร่าที่น่ากลัวและแผดเผา มันเหมือนกับระเบิดที่กำลังจะระเบิดและทำลายทุกสิ่งที่อยู่รอบข้าง ฉากที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ทำให้หลู่ว่านและคนอื่นๆยืนอึ้งหลังจากอุ้มลินชวงและฟัตตี้อย่างเร่งรีบพวกเขาก็กระพือปีกเยือกแข็งเต็มกำลังและบินออกไปในระยะไกล อาเรเวทมนต์ที่เหมือนการแตกตัวของนิวเคลียร์ไม่มีเวลามากพอที่จะหลบหนี พวกเขาเพิ่งบินได้ไม่ถึง1,000 เมตรเมื่ออาเรเวทมนต์ระเบิดอย่างรุนแรง คลื่นอากาศที่เกิดจากการระเบิดส่งคนทั้ง5ที่ยังบินไปไกลออกไป พวกเขาลงจอดห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร เนื่องจากผู้เล่นในเกม Glory มีความรู้สึกของคนจริงๆ พวกเขาเป็นลมหลังจากถูกคลื่นอากาศกระแทกจากการระเบิดของชุดเวทมนต์ แม้ว่าพวกเขาจะตกลงสู่พื้นแรงถีบกลับอันทรงพลังก็ยังไม่ทำให้ทุกคนตื่น โชคดีที่พวกเขากำลังบินอยู่และถูกคลื่นลมซัดเข้าใส่ พวกเขาถูกส่งออกไปนอกระยะการระเบิด ถ้าหลินซวงและคนอื่นๆไม่มีอุปกรณ์การบินและหนีออกจากพื้นดิน แม้ว่าพวกเขาจะถูกส่งให้บินโดยคลื่นอากาศ พวกเขาก็ไม่สามารถบินได้ไกลก่อนที่จะถูกสกัดกั้นโดยป่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ผลกระทบของคลื่นอากาศและการปะทะกับต้นไม้จะทำให้หลินซวงและคนอื่นๆเป็นลมอย่างแน่นอน เมื่อพวกเขาสลบไปผลกระทบด้านพลังงานหลังจากอเรเวทมนต์ระเบิดจะตามมาทันพวกเขา จากนั้นแม้จะมีการเชื่อมโยงชีวิตของหลู่ว่าน พวกเขาก็ยังถูกกำจัดทิ้งในจุดนั้น มันไม่ง่ายเหมือนการเป็นลมและสูญเสีย HP ไปกว่าครึ่ง ลินชวงผู้สวมใส่เกราะหนักของเดอะโดมิเนเตอร์ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์และตื่นขึ้นในเวลาไม่ถึงนาที หลังจากตื่นขึ้นลินชวงมองไปที่ Arcane Magic Book ในมือของเขาและคำว่าเสร็จสิ้นแล้วบน Intel Orifice ภารกิจเขาอดไม่ได้ที่จะดีใจ นี่เป็นโอกาสเดียวที่เขาจะได้รับความแข็งแกร่งเพื่อต้านทานเผ่าเทพใน 5 ปี หลินซวงที่มีความสุขได้เตรียมแบ่งปันความสุขในการเสร็จสิ้นภารกิจกับทุกคนในทันที อย่างไรก็ตามเมื่อเขามองไปรอบๆเขาเห็นเพียงคนหมดสติทั้งสี่คนนอนอยู่บนพื้น ฉากนี้ทำให้ความปีติยินดีส่วนใหญ่ในใจของลินชวงสลายไปในทันทีเขานึกถึงฉากของอาเรเวทมนต์ระเบิดหลังจากที่เขาหยิบหนังสือเวทมนต์อาเคนและบางอันก็ถูกคลื่นอากาศซัดหายไป เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ลินชวงรีบหยิบยาลบๆและยาฟื้นฟู HP ออกจากกระเป๋าเป้ให้ทุกคนกิน เมื่อลินชวงเทยาทั้งสองเข้าไปในปากของพวกเขา คะแนนสุขภาพของพวกเขาก็เริ่มฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่ถึงนาทีทั้งสี่คนก็ตื่นขึ้นทีละคน ผู้ก่อตั้งภารกิจนี้ร้ายกาจมาก เขาเป็นคนฉลาดแกมโกงที่สุด ฉันทำภารกิจเสร็จแล้วแต่เขายังให้แบ็คแฮนด์นี้กับคุณ ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเราส่วนใหญ่บินได้ คงมีไม่กี่คนที่ออฟไลน์ไปแล้ว คนอื่นๆไม่ได้หยุดเจ้าอ้วนที่เพิ่งตื่นนอนและยังคงสาปแช่งนักออกแบบ ท้ายที่สุดพวกเขาไม่คาดคิดว่าภารกิจนี้จะเป็นเช่นนี้ พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะถูกวางแผนหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเขาเลวยิ่งกว่าหมาจริงๆ เมื่อเห็นว่าพวกเขาตื่นกันหมดและนอกจากสับสนเล็กน้อยก็ไม่มีปัญหาอื่น หลินซวงกดส่งภารกิจอย่างกระวนกระวายใจ ภารกิจลับหยุดสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดไม่ให้ร่ายเวทมนต์ผนึกและกลับสู่โลกหลัก ความยากของภารกิจ SSSS รางวัลอัลกอริทึมระดับสูงของเผ่าเทพ ความคืบหน้าภารกิจเสร็จสิ้น เริ่มแจกของรางวัลสา การแจกรางวัลเสร็จสิ้น ลินชวงมองไปที่แฟลชไดรฟ์ USB ที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าในมือของเขา ดวงตาของเขาแดงและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น อัลกอริทึมขั้นสูงของเผ่าเทพ ข้อกำหนดระดับไม่มี คุณภาพ กลาโหม Attribute เพิ่มเติม คุณสามารถผูกคอมพิวเตอร์ได้ในความเป็นจริง หลังจากการผูกมัดเสร็จสิ้นคอมพิวเตอร์จะบล็อกการสอดรู้สอดเห็นจากพลังของเผ่าเทพ firewall ของคุณจะถูกยกระดับเป็นระดับสูงสุด แฮกเกอร์ไม่ว่าระดับใดก็ตามจะไม่สามารถเจาะทะลุกำแพงป้องกันของคอมพิวเตอร์ได้หลังจากผูกมัด บทนำ มันบันทึกอัลกอริทึมระดับสูงที่สำคัญในเผ่าเทพ หากคุณเชี่ยวชาญคุณจะได้รับพลังในการต่อสู้เพื่อเผ่าพันธุ์ของคุณเองเมื่อถูกรุกรานโดยเผ่าเทพ อย่างไรก็ตามเนื่องจากพลังงานนั้นสูงเกินไป เฉพาะผู้ที่ถือ USB Flash Drive เท่านั้นที่จะเชี่ยวชาญได้ เมื่อคนอื่นต้องการสอดแนมพลังมันจะนำมาซึ่งการทำลายล้างที่ไม่อาจแก้ไขได้ เมื่อมองไปที่ Intel Orifice Attribute ที่เกี่ยวข้องกับ USB Flash Drive ลินชวงรู้สึกตื่นเต้นมากจนไม่สามารถดูแลตัวเองได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาเห็นคำแนะนำ ตราบใดที่เขาควบคุม Flash Drive for USB นี้เขาจะสามารถได้รับพลังที่จะต่อต้านการรุกรานของกลุ่มก๊อดได้ ดวงตาของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที น้ำตาไหลออกมาจากหางตาของเขาไหลไปทั่วใบหน้าที่บิดเบี้ยวจากความตื่นเต้น และหยดลงบนพื้นไม่กี่คนที่ตื่นเต็มตามองดูหลินซวงร้องไห้ทั้งน้ำตาด้วยความดีใจ และไม่ได้ถามว่าทำไมพวกเขารู้ว่าหลินซวงจะบอกพวกเขาในไม่ช้า ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รีบร้อน หลังจากร้องไห้ทั้งน้ำตาด้วยความดีใจในช่วงเวลาที่ไม่รู้จักในที่สุดลินชวงก็ระงับความตื่นเต้นในใจของเขาและคิดว่าจะออฟไลน์ทันทีเพื่อตรวจสอบเนื้อหาใน USB Flash Drive ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณ หากไม่มีความช่วยเหลือจากคุณฉันคงไม่สามารถทำภารกิจนี้ให้สำเร็จและได้รับรางวัลที่สำคัญยิ่งนี้อย่างแน่นอน ก่อนอื่นฉันขอขอบคุณทุกคน ในขณะที่เขาพูดเขาโค้งคำนับ 90 องศาเพื่อขอบคุณเจ้าอ้วนและอีก 3 คน เมื่อมองไปที่ลินชวงที่เคร่งขรึมมูเชอยี่และอีกสองคนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรและทำได้เพียงพยักหน้าเห็นด้วย เจ้าอ้วนซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของลินชวงแกล้งคุณไม่สามารถเพียงแค่ขอบคุณฉัน ถ้าคุณคิดว่ามันสามารถชดเชยได้ด้วยการขอบคุณและค่าอาหาร1 เดือน ฉันไม่เห็นด้วย